ฉันจะลาออก
คุณออน คุณอยู่บริษัทนี้มาตั้ง4 ปี ที่ผ่านมามันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่ แล้วทำไมจู่ๆคุณถึงจะมาลาออกล่ะ
ฉันต่างหากที่ต้องถามบริษัท ฉันทำงานบริษัทนี้มา4 ปี เงินเดือนเริ่มต้นแค่ 9,000 จนตอนเนี้ยฉันได้แค่ 16,000 แต่เด็กใหม่ที่เพิ่งมาฝึกงาน งานทุกอย่างฉันก็ต้องเป็นคนสอนหมด แต่เพราะเขาเป็นน้องสาวของผู้จัดการ เขาก็ได้เงินเดือน 20,000 แล้ว ตอนเนี้ยฉันเข้าใจหมดแล้วค่ะ สมัยเนี้ยใช้ผลงานเป็นตัวชี้วัดค่าของคนอย่างเดียวมันคงไม่พอ มันต้องใช้เส้นสายเท่านั้น เงินเดือนถึงจะขึ้น บริษัทแบบนี้ฉันไม่อยู่แล้วค่ะ
คุณออน คุณออนใจเย็นๆก่อนนะคะ ฉันขอไปตรวจสอบดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ฉันรับรองค่ะ ว่าคุณจะได้คำตอบที่พึงพอใจแน่นอน
ค่ะ
คุณออนมาแจ้งฉันว่าเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงาน เงินเดือนเยอะกว่าพนักงานเก่าอย่างเขาอีกเหรอ เรื่องมันเป็นยังไงไหนคุณลองอธิบายให้ฉันฟังหน่อยสิ
นี่บอสคงไม่เข้าใจสินะคะ คุณออนเพิ่งมีลูกเมื่อปีที่แล้ว ตอนเนี้ยเขากับสามีต้องแบกภาระ ผ่อนบ้านผ่อนรถ ตอนนี้ต่อให้บอสจะลดเงินเดือนเขา เขาก็ไม่กล้าลาออกไปไหนหรอกค่ะ
นี่น่ะเหรอคือพฤติกรรมคนที่เป็นผู้จัดการกระทำต่อลูกน้อง คุณออนเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถ ที่จริงแล้วเงินเดือนของคุณออนเนี่ยเขาควรที่จะได้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ
ฉันขอโทษนะคะบอส เรื่องนี้ฉันจะรีบจัดการให้เรียบร้อยเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณไปจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยนะ แล้วอย่าให้มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ค่ะ
สวัสดีค่ะบอส พี่เชอรี่คะ พี่จะขึ้นเงินเดือนให้นางออนจริงๆเหรอคะ
ขึ้นเงินเดือนอะไรกันล่ะ เรื่องเล็กน้อยแค่เนี้ยก็ต้องไปฟ้องบอส พี่จะใช้โอกาสนี้แหละไล่มันออกจากบริษัทซะ ต่อไปโบนัสจากโปรเจกต์ต่างๆ ก็จะเป็นของน้องอันทั้งหมดเลยนะ
ขอบคุณค่ะพี่เชอรี่ พี่เชอรี่นี่น่ารักกับหนูที่สุดเลย ทั้งสวยและเก่งมากๆเลยค่ะ
ใครใช้ให้อันเป็นน้องสาวพี่ล่ะ ต่อไปก็ตั้งใจทำงานด้วยล่ะ
ค่ะ
สวยเหมือนพี่นะเราอะ คุณเป็นคนไปฟ้องบอสเมย์ใช่ไหม ว่าเงินเดือนน้องสาวของฉันได้เยอะกว่าคุณ
ค่ะ ที่ฉันไปพูด เพราะฉันเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมกับฉันนะคะ
ยุติธรรมงั้นเหรอ ฉันถามหน่อย บนโลกใบเนี้ย มันมีอะไรที่ยุติธรรมกับเราบ้าง ความยุติธรรมมันไม่มีหรอกนะ มันมีแต่ความเหลื่อมล้ำ และเส้นสายเท่านั้นแหละ และถ้าคุณอยากได้เงินเดือนเยอะๆเนี่ย ก็ไปหาเส้นสายดีๆมาสิ คุณรีบเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบริษัทได้ละ ฉันไล่คุณออก
แต่ผู้จัดการคะ
ไม่ต้องมาแตะอะไรทั้งนั้น แล้วอย่าเอาเรื่องนี้ไปฟ้องบอสเมย์อีกนะ เพราะบอสเมย์เองก็ทำอะไรฉันไม่ได้ ถึงตอนนั้นคุณเองก็จะลำบากเองเปล่าๆรีบเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบริษัทได้ละ
เออคุณแนน เดี๋ยวคุณช่วยไปตามคุณออมมาพบฉันหน่อยนะ
บอสคะ คุณออนถูกไล่ออกจากบริษัทแล้วนะคะ
อะไรนะ
คุณเชอรี่ไล่คุณออนออกจากบริษัทตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
แล้ว คุณพอจะทราบไหมว่าคุณเชอรี่เขาไล่คุณออกเพราะเรื่องอะไร
แนนได้ยินมาว่าคุณออนไม่พอใจการทำงานของคุณเชอรี่ คุณเชอรี่เลยไล่คุณออนออกค่ะ
อืม ฉันเข้าใจละ เดี๋ยวคุณไปตามคุณเชอรี่มาพบฉันทีนะ
ค่ะ
บอสตามฉันมาพบมีเรื่องอะไรเหรอคะ
การแก้ปัญหาที่คุณรับปากฉัน คือการที่คุณไล่คุณออนออกอย่างนั้นเหรอ ฉันให้คุณไปเพิ่มเงินเดือนให้เขา ไม่ใช่ให้คุณไปไล่คุณออนออกแบบนี้ทำไมคุณถึงไม่ ทำตาม
โธ่บอสค่ะ ถ้าบอสเพิ่มเงินเดือนให้กับเขา พนักงานคนอื่นก็พากันทำตามสิคะ ถึงตอนนั้นฐานเงินเดือนของบริษัทก็จะพุ่งสูงขึ้น จนเราควบคุมไม่ได้นะคะบอส
คุณออนเขาทำงานที่นี่มาตั้งหลายปี ความสามารถของเขาทุกคนต่างรู้เห็นกันเป็นอย่างดี คุณไปไล่เขาออกแบบนี้ แล้วคุณจะไปหาคนเก่งๆแบบนั้นมาจากที่ไหน
บอสวางใจเถอะค่ะ เรื่องเนี้ยฉันจะจัดการให้เรียบร้อย นี่มันเกิดอะไรขึ้น งานพวกนี้พี่เธอแก้มา3 รอบแล้ว ทำไมยังทำผิดมาอีก
พี่เชอรี่คะ ไองานยากๆพวกเนี้ย พี่ออนเขาเป็นคนดูแลคนเดียวมาโดยตลอด ฉันยังทำไม่เป็นเลย แล้วจะให้ฉันแก้ได้ยังไง
พี่ก็เพิ่มทีมงานช่วยเหลือให้เธอแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมงานมันยังช่วยแบบนี้
พี่เชอรี่คะ ของแบบเนี้ย คนเยอะใช่ว่าจะแก้ไขอะไรได้นะคะ อ่ะพี่เชอรี่คะ พี่ก็เพิ่มเงินเดือนให้พี่ออนสัก500สิแล้วไปตามเขากลับมาทำงาน แบบนี้ดีไหมคะ
เพิ่มเงินเดือนให้เขาและตามเขากลับมางั้นเหรอ ฮะ ไม่มีทาง พี่ไม่เชื่อหรอกนะว่าถ้างานนี้ไม่มีเขาแล้วเราจะทำไม่ได้
ฉันรู้จักคนคนหนึ่งที่เก่งเรื่องนี้อยู่นะ ให้ฉันแนะนำให้คุณไหม
โห ดีมากเลยค่ะบอส ถ้าเขาสามารถทำงานพวกนี้ได้ ฉันก็ยินดีที่จะจ่ายเงินเดือนเขา2 เท่าเลยค่ะ
ฉันว่า มันไม่ค่อยดีมั้งคุณเชอรี่
ถ้าเขาเป็นคนเก่งจริงๆ เพิ่มเงินเดือนให้สูงๆ ฉันก็ถือว่าสมควรแล้วนะคะ แต่บอสไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ ฐานเงินเดือนของบริษัทอะ เดี๋ยวฉันจะไปกดพนักงานคนอื่นลงเอง ตอนนี้เศรษฐกิจกำลังไม่ดี ไม่มีใครกล้าลาออกหรอกค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปติดต่อคนที่จะมาทำงานก่อนนะ
ขอบคุณมากๆนะคะบอส บอสคะ งานนี้จบอย่าง happy ending ฉันชอบมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนบอสมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยแก้ปัญหานี้ได้ บอสคะ ตอนนี้เราก็ได้งานใหม่เข้ามาแล้ว เพื่อนบอสพอจะมีเวลาว่างไหมคะ เอาแบบนี้ไหมคะบอส ถ้าเขายินดีเข้ามาทำงานที่บริษัทของเรา ให้เขามาคุยเรื่องเงินเดือนกับฉันได้เลยค่ะ ฉันยินดีจ่าย2 เท่าของพนักงานเรา ไม่สิ ฉันยินดีจ่ายให้3 เท่าเลยค่ะ
จริงเหรอคุณเชอรี่ ถ้างั้นฉันเรียกเขามาคุยตอนนี้เลยนะ
ได้เลยค่ะบอส
คุณเชอรี่ นี่คุณยังไม่เข้าใจอะไรอีกเหรอ
บอสคะ บอสตามฉันมาพบมีเรื่องอะไรเหรอคะ
คนที่คุณอยากพบ ฉันนัดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะถึง
โห ดีมากเลยค่ะบอส บอสคะ ฉันขอถามอะไรหน่อยค่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอ ถามมาสิ
เรื่องเมื่อเช้าที่บอสบอกว่าฉันยังไม่เข้าใจอีกหรอ แปลว่า
เดี๋ยวคุณก็รู้เองค่ะ
ค่ะ
บอสเมย์คะ
อ่ะนั่งก่อนสิ
นี่คุณมาได้ยังไงเนี่ย
ฉันเป็นคนเชิญเขามาเอง
เขาคือเพื่อนที่บอสพูดถึงเหรอคะ
คนคนเดียวกัน ทำเรื่องเดียวกัน ความสามารถเท่ากัน แต่ในสายตาของคุณ คุณค่าของเขานี่ช่างต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะบอส บอสเข้าใจฉันผิดแล้วนะคะ ที่ฉันทำไปแบบนั้นก็เพื่อบริษัทของเรานะคะ อีกอย่างพนักงานพวกนั้นก็ไม่มีใครกล้าลาออกสักคน
แต่ฉันไปเช็คที่ฝ่ายการเงินแล้วนะ ฐานเงินเดือนของพนักงานทุกคนในบริษัทนี้ ไม่เห็นมีใครลดลงเลย แต่กลับกัน น้องสาวของผู้จัดการเชอรี่ เพิ่งเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ ก็ได้รับเงินเดือน 20,000 บาท
เรื่องนี้ ฉัน
ทำงานไม่รู้จักแบ่งขอบเขต เอื้อประโยชน์ให้แก่ญาติพี่น้องของตัวเอง ต่อไปตำแหน่งของคุณ ฉันจะให้คุณออนมาทำแทน
ไม่ได้นะคะบอส ฉันยังมีพ่อแม่ที่ต้องดูแลและส่งลูกเรียนอีก ฉันขาดงานนี้ไปไม่ได้นะคะ
ถ้างั้นฉันก็ลดตำแหน่งคุณ แล้วก็ลดเงินเดือนของคุณ แล้วก็ลดเงินเดือนของน้องสาวของคุณก็แล้วกัน เพราะถึงยังไง คุณกับน้องสาวของคุณ ก็ไม่กล้าลาออกอยู่แล้วนี่